เราสองคนมีควายอยู่สองตัวเป็นแม่กับลูกนะ มันเป็นควายสีดำมืดเลยนะ แต่เขามันแหลมแหลม มันเป็นควายที่เชื่องนะ มันไม่ชน มันไม่วิ่งให้เราเลี้ยงลำบาก วันนี้เราสองคนกำลังเลี้ยงควายอยู่ในทุ่งหญ้า มีดอกไม้สีสวยงามเลย อุ้ย เลี้ยงควายยังไง แล้วผูกควายไว้นิ่งเลย ควายมันไม่กระดุกกระดิก เอ๊ะ หรือว่าควายมันเป็นอะไรไป <laughs> ยายพอลล่ามาเลี้ยงควายนะคะ วันนี้ทุกคน อุ้ย ดูสิ มันน่าดู ดู แต่มันก็มีความน่ารักอยู่นะ เป็นควายของแม่นะ เป็นแม่กับลูกนะ โอ้ย มันสนเขาสน มันผูกด้วย มันผูกจมูก เขาเรียกว่ามันสนนะ ภาษาอีสาน เพราะว่าภาษาอีสานนี่เขาเรียกว่าสนจมูกควายนะ <laughs> เราสองคนกำลังเลี้ยงควายอย่างสนุกสนานเลย อุ้ย มันมีความสุขมากเลยนะที่ได้เลี้ยงควาย